Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the, gotta keep the, gotta keep the flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟเมกะโมโตครับ
ผมเบนซ์เมกาโมโตครับ
BM นกแก้วนะครับมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแล้ว
ครับผม
ต้องบอกว่าหลายๆคนตอนนี้หากันอยู่ไม่ว่าจะเป็น4ประตูหรือ
ครับ
Compact
ครับ
วันนี้จัดให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วต้องบอกว่าไม่ธรรมดาอีกเช่นเคย
ใช่ฮะ
เอาอีกแล้ว
นะ
ไม่ธรรมดาอีกแล้ว
คือถ้าธรรมดาเราไม่เอาเข้ามาอยู่แล้ว
ใช่นะครับคันนี้ก็จะเป็นเจ้า BMW นะครับซีรีส์3 E36
ครับ
ตัวนี้จะเป็น 318แต่ว่าไม่ใช่318ธรรมดานะครับคุณผู้ชมคันนี้เนี่ยเขาได้วางเครื่อง
ครับ
M44
ใช่ครับ
ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ซึ่งต้องบอกกับคุณผู้ชมว่า M44 เนี่ยจะอยู่ใน BMW Z3 ตามรูปที่เห็นตอนนี้
ครับ
นะครับส่วนมันยังมีของแรอีกหนึ่งอย่างนะครับคันนี้นะครับคือตัวนอกนั่นก็คือมีซันรูฟเดิมมาจากโรงงาน
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงมันแต่งสวยหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมพร้อมกันครับ
ครับ เอาละฮะคุณผู้ชมมาต่อมาผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชมเจ้า BMW E36 นกแก้วคันงามคันนี้กันดีกว่านะฮะคุณผู้ชมขออนุญาตเริ่มตั้งแต่โลโก้กันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมนะโลโก้สวยใสใหม่กริบนะฮะคุณผู้ชมสวยงามจริงๆนะต่อมาครับมาพร้อมจมูกสีดำนะฮะเพิ่มความดุดันกันเข้าไปให้เต็มที่กันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมครับ
โลโก้ ซึ่งต้องบอกว่าจมูกเนี่ยถ้าเกิดเปลี่ยนนะพี่เว้นนะมิติรถเปลี่ยนทันที
ดุทันทีเลย
มันจะอยู่ดูดุดูดีขึ้นมานะครับ
ใช่ฮะ ต่อมากันชนครับผมเป็นกันชนแต่งเรียบร้อยแล้วก็ของเขาก็จะมีลิ้นนะฮะเพิ่มมาด้วยลิ้นแต่งเรียบร้อยนะสวยงามทีเดียวเลยนะคุณผู้ชมเลนไฟหน้าสวยใสอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับผมไฟเลี้ยวนะฮะไม่มีแตกนะฮะคุณผู้ชมมาถึงสีสันตัวถังกันบ้างผมบอกเลยนะฮะว่าสีสันตัวถังคันนี้สวยงามมากๆนะฮะ
ลิ้นหน้า ก็คือไม่ต้องไปเก็บ
ไม่ต้องทำอะไรเลย
อาจจะมีแบบสะเก็ดหินเล็กน้อยนะครับ
นะฮะ เล็กน้อยใช่เล็กน้อยจริงๆซึ่งไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยนะฮะคุณผู้ชม
ใช่
ขับหล่อได้เลยนะของแต่งอย่างแรกกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมฮะ ล้อ Enkei ขอบ 18 นี่เป็นไงกันบ้าง
โอ้โห เต็มนะอันนี้ดูเต็มเลยนะ
ใช่ครับผม
ดูเต็มเลยนะครับ
แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเป็นโช้คแต่งนะฮะกระบอกเหลืองมาเรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับนี่มาถึงตัวถังด้านข้างครับบางไหม
ครับ โหบางมาก
บางนะต้องบอกเลยนะฮะว่าบางทั้งคันนะคิ้วแต่งนะฮะรอบคันเป็นของ M นะฮะคุณผู้ชม
ครับ
นี่แล้วก็สเกิร์ตข้างเรียบร้อยคันนี้ต้องบอกว่าเราจัด fitment มาเอาใจกันไปเลยนะคุณผู้ชมครับกำลังสวยกำลังดีแล้วก็ไม่ได้เตี้ยมากจนแบบต้องเลื้อยต้องคลานกันขับกันลำบากนะฮะยังขับง่าย
ใช่ก็คือว่ามันไม่กระแทกซุ้มแน่นอน
ใช่ครับผม
นะครับ
แล้วก็ฟิล์มนะฮะคุณผู้ชมนะฮะของเขาก็จริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะดูดำแต่จริงๆถ้ามาดูตัวรถจริงๆมันไม่ได้ดำนะ
ใช่
ไม่ได้ดำนะฮะก็ยัง
กำลังดี
มองสบายใช่ครับยังมองสบายอยู่
กำลังสวยนะครับ
ใช่ฮะมาถึงล้อหลังด้านหลังนะฮะคุณผู้ชมต้องบอกว่าได้แม็ก Enkei หน้าเล็กหลังใหญ่ด้วยนะฮะคุณผู้ชมจัด fitment มาหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะ มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะก็เช่นกันนะฮะคุณผู้ชมนะฮะลองสังเกตจากเลนไฟสวยๆใสๆนะคุณผู้ชมครับผมไฟเลี้ยวของเขาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะฮะไม่มีแตกนะฮะตัวถังกันชนทุกอย่างนะสวยงามทุกจุดจริงๆคุณดู
ดูดิบางมากเลยนะ
ใช่ต้องบอกว่าโคตรบางเลยดีกว่านะฮะตัวถังเดิม
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งนี่ขนาดรถเป็นสีเขียวนะแต่ต้องบอกว่าสีเนี่ยเงาตาแตกเลย
ใช่ครับผม
นะครับ
มาถึงล้อฝั่งด้านซ้ายก็สวยงามเช่นกันนะฮะคุณผู้ชมครับยางก็ยังดอกยางก็ยังลึกอยู่ยังวิ่งได้อีกนะคุณผู้ชมไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรกันนะฮะคุณผู้ชม
นี่ให้คุณผู้ชมดูนะถ้าเกิดสังเกตดูดีๆนะครับ โชคอยู่ข้างใน
โช้คกระบอกเหลืองแล้วนะฮะข้างหน้ามันโช้คแต่งเรียบร้อยนะคุณผู้ชมครับตัวถังคันนี้นะฮะมีดีตรงตัวถังนี่นะทุกอย่างนะคมกริบเลยนะสันนะฮะตั้งแต่หัวจดท้ายนะครับโอ้โหเงางามที่สุดเลยนะฮะคุณผู้ชม อาจจะมองเห็นอะไรนิดหน่อยนะฮะพี่ก๊อฟ
นี่
หลังคามีรู
อย่างที่บอกว่าหลังคามีรูอันนี้คือซันรูฟจริงๆนะฮะ
ใช่
ไม่ใช่มูนรูฟ
ใช่
นะครับ
คุณได้ซันรูฟเดิมนะฮะคันนี้นะฮะมาจากรถคันนี้นะคุณผู้ชมครับตัวถังเป็นไงสวยไหม
ก็คือมาจากโรงงานนะครับ
ใช่คันนี้ฮะ
ไม่ได้มาเจาะเพิ่มนะครับถ้าเกิดเจาะเพิ่มมันจะไม่ได้อยู่ในมิติแบบนี้
ใช่ครับ ครับผมแล้วก็ล้อหลังเช่นกันนะฮะใส่ยางรัดๆดึงๆหรือสวยแบบนี้กันเลยนะฮะคุณผู้ชม มาถึงด้านบั้นท้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตเริ่มจากไฟหลังเลยดีกว่านะฮะไฟนะฮะเลนสวยนะฮะคุณผู้ชมอาจจะมีล้าวๆบ้างตรงสีขาวตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมแต่มันไม่ได้แตกหลุดอะไรไปนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ ก็คือตามกาลเวลาแต่จริงๆถ้าเกิดคุณผู้ชมไปเปลี่ยนเองเนี่ยชิ้นนี้ไม่กี่บาท
คือจริงๆแล้วไฟท้ายของเขาไม่ได้แพงอยู่แล้วด้วยนะฮะคุณผู้ชมจะหาใช่คุณผู้ชมหาสภาพสวยๆได้เลยนะคุณผู้ชมนะครับไฟท้ายนะฮะฝั่งด้านซ้ายโลโก้ยังสวยงามนะฮะคุณผู้ชมครับผม
ใช่ ถูกมาก
ฝั่งนู้นครับฝั่งขวาครับผม318นะฮะแล้วก็ไฟท้ายครับผมก็ยังสวยงามตรงนี้ก็มีแล้วเช่นกันนะฮะคุณผู้ชมครับผม
ใช่ ก็คือคล้ายๆกันทั้งสองฝั่ง
ครับผม
นะครับ
กันชนหลังเรียบร้อยดีนะฮะมีลิ้นข้างล่างมาด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตครับ เปิดนะห้องเก็บสัมภาระกันให้ดูกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมฟึบ ต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็นภายในนะฮะที่เดิมๆนะฮะคุณผู้ชมครับผมทุกอย่าง
ใช่ครับอาจจะมีคราบเล็กๆน้อยๆซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าหลายๆคันก็เป็นแบบนี้แหละ
มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าเขาวางของนะฮะคุณผู้ชมครับแต่ว่ามันไม่ได้น่าเกลียดและพรมเพิ่มทุกอย่างเขายังเป็นของเดิมนะฮะ
ใช่ ใช่ แต่เดี๋ยวจะพยายามคลีนให้
ให้ได้ดีที่สุดนะฮะคุณผู้ชมผมเปิดปั๊บเปิดครึ่งหนึ่งครับตรงนี้ก็จะเป็นล้ออะไหล่นะฮะคุณผู้ชมครับผมท้ายสวยนะฮะและคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะฮะคุณผู้ชมครับ
นะครับ ใช่ ครับ ไม่เคยดมแก๊สนะครับ
มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะคุณผู้ชมว่าที่สุดของแจ้งจริงๆนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันเป็นเครื่อง M44 นะเป็น4สูบ 1,800 ซีซีนะฮะคุณผู้ชมครับผมซึ่งอย่างที่พี่ก๊อฟบอกตั้งแต่ต้นแล้วนะว่าเครื่องตัวนี้จะวางอยู่ใน Z3 นะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยมาที่ร้านอยากรู้ว่ามันวางอยู่ใน
แล้ว ครับ
Z3 จริงหรือเปล่า
ครับ
ที่ร้านมี Z3 จอดอยู่
ครับผม
เปิดมาปุ๊บห้องเครื่องคือเป็นแบบนี้เลย
ใช่ฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็คันนี้นะแจ้งลงเล่มทุกอย่างเรียบร้อยนะฮะตรงตามตำราอยู่แล้วนะเครื่องเขาสวยมากใสมากนะฮะแห้งเลยนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วอย่างที่เราบอกนะว่าเดินทางกันด้วยระบบน้ำมันล้วนนะคุณผู้ชม
นะครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผมรับประกันเลยนะว่าเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะอยากจะให้ดูอีกจุดหนึ่งนะพี่ครับดู
ดูสิ
ทุกอย่างนะฮะโลโก้เพจของเขายังอยู่กันนะฮะคุณผู้ชม
ยังอยู่นะ และนี่ดูดิ ห้ามติดตั้งอุปกรณ์อื่นใดร่วมกับวงจรของระบบจุดระเบิด
ใช่ครับ
สติกเกอร์ตั้งแต่วันนั้นยังอยู่
ทุกอย่างฮะ
เบ้าโช้คสวยมาก
ใช่ครับผม
นะครับเบ้าโช้คสวยมากดูสิ เบ้าโช้คสวยเลยโอ้โห เดินทางไกลได้การันตีแน่นอน
ครับ
มาชมทางด้านแผงประตูฝั่งคนนั่งกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกกับคุณผู้ชมว่ารถคันนี้ภายในเป็นสีดำแผงประตูก็เป็นสีดำนะครับคุณผู้ชมครับแผงประตูนะครับอยู่ในสภาพที่สวยงามไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับลำโพงตรงนี้ขอบอาจจะหายไปนิดหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ ครับผม
นะครับ อันนี้ก็ต้องไปดูกันนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเทสระบบไฟฟ้ากันครับ
กระจกครับลงนะฮะ ขึ้นครับผม อันนี้ลงอีกทีครับผม
ครับ
กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะฮะไปทางซ้าย ขวา ขึ้น ลงครับผม
สมบูรณ์นะครับ
ต่อมานะคุณผู้ชมฮะต้องบอกเลยนะฮะว่าคันนี้ภายในดำดุนะฮะคุณผู้ชมแล้วใหม่มากคุณผู้ชมนะใหม่มากใหม่ทั้งคันจริงๆคุณลองดูเบาะดิทุกอย่างนะคุณผู้ชมนะแต่ต้องบอกก่อนเลยนะฮะว่าเบาะจริงๆแล้วมันผ่านการ restore มาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
นะฮะคุณผู้ชมครับผมคือมันไม่ใช่หนังแท้เดิมโรงงานหรอกนะฮะ
คือง่ายๆถ้าเกิดสังเกตให้คุณผู้ชมดูง่ายๆเลยถ้าเป็นหนังแท้เดิมโรงงานถ้าเป็นเบาะตัวสีดำ ทุกวันนี้มันจะเป็นรอยที่เป็นเส้น
ใช่ครับ
คล้ายๆรอยยับของหนัง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็จะเป็นสีขาวๆอยู่แต่นี่คือทำใหม่แล้ว
ใช่ครับ ครับผม แต่ผมบอกได้เลยว่ามันสมบูรณ์นะคุณผู้ชมไม่ต้องไปเสียตังค์ทำนะฮะคุณผู้ชมทุกอย่างสวยงามไม่แตกไม่ฉีกไม่ขาดได้ไม่มีร่นนะคุณผู้ชม
นะครับ ใช่ ใช่ ครับ
สวยงามกันจริงๆนะฮะ ต่อมาฮะดัชบอร์ดหรือคอนโซลหน้ากันบ้างนะสวยงามและเรียบร้อยนะทุกอย่างทุกจุดนะฮะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคุณผู้ชมครับผม
ครับ ช่องแอร์อยู่ครบนะ
ช่องแอร์ของเดิมครับผมวิทยุนะฮะคุณจะได้เป็น CD นะฮะคุณผู้ชม control แอร์เป็นแอร์จอเรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมนะมาถึงตรงกลางฮะเพื่อมนต์เสน่ห์ของเขาก็ยังอยู่นะฮะนาฬิกาทุกอย่างนะระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะฮะคุณผู้ชมครับผม
ครับ
คอนโซลกลางค่อนข้างต้องบอกเลยไม่ค่อนข้างโคตรเรียบร้อยเลยดีกว่าสวยงามนะตลอดทั้งแนวจริงๆนะคุณผู้ชม
ใช่ โอ้โห มาถึงด้านแผงประตูนะครับฝั่งคนขับกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับฝั่งนี้จะดูเรียบร้อยมากนะครับ
ครับผม ครับ
ไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับ เห็นไหมฮะ แผงลำโพงก็ยังสวยงามอยู่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะเทสระบบไฟฟ้าให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ครับผม นี่ฮะลงครับผม ขึ้นครับผม อ่ะลงอีกทีนะครับผู้ชมนะฮะ
เดี๋ยวปรับกระจกมองข้ามปรับไฟฟ้านะครับ
ครับ
ไปทางขวาครับ ซ้ายครับ ขึ้นครับ ลงครับใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ
ครับผมต่อมานะฮะเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะคุณผู้ชมก็คืออย่างที่เราบอกนะฮะ restore ใหม่เรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นไม่มีแตกสักจุดไม่มีขาดนะคุณผู้ชมไม่มีดำเพราะเบาะมันสีดำอยู่แล้วมองไม่เห็นนะฮะคุณผู้ชม
ครับ ใช่
ได้เลยทุกอย่างไม่มีร่นเรียบร้อยดีทั้งเบาะนั่งและพนักพิงทรงทุกอย่างยังคงแน่นอยู่นะคุณผู้ชมฮะต่อมาที่พวงมาลัยของเขากันบ้างโอ้โหมันใหม่มากนะฮะคุณผู้ชมครับ
พวงมาลัยสวยนะ
ใช่ถือว่าสวยเลยเป็นพวงมาลัยตัวเคที่สวยมากโลโก้ทุกอย่างตรงกลางอยู่ชัดเจนนะฮะมาพร้อมระบบแอร์แบ็กด้วยนะฮะคุณผู้ชม
ครับ
ต่อมาที่เรือนไมล์กันบ้างดีกว่านะเรือนไมล์สวยๆใสๆแบบนี้ผมขออนุญาตบอกก่อนนะไมล์คันนี้นะฮะที่ค้างมาอยู่ก็คือ 151,210 กิโลเท่านั้นนะคุณผู้ชมแต่ว่าต้องบอกก่อนอันนี้มันเป็นไมล์นะฮะไมล์ตั้งแต่ตอนแรกออกมาแต่ว่ารถคันนี้
ที่เป็นเครื่องเดิมเขา
เครื่องเดิมเขาตอนนี้รถมีการเปลี่ยนเครื่องมาแล้ว
ใช่
ซึ่งอย่างที่เราบอกเป็นเครื่อง M44 วางใหม่นะเพราะฉะนั้นนะฮะคุณวิ่งไม่ถึง 150,000 แน่นอน
ถูกต้อง
นะฮะได้ใหม่ๆกันเลย
แล้วก็ขับมันกว่าเดิมแน่นอน
ใช่ครับผมมาบนหัวผมบ้างพี่ก๊อฟฮะ
นะครับ
ไฟครับติดนะฮะไฟอ่านหนังสือขวาซ้ายกลางครับผมแล้วนี่แหละฮะมันอยู่ตรงนี้แหละฮะคุณผู้ชมครับระบบสลูปนะผมจะกดกระดกก่อนนะ
ครับ
ปุ๊บ เป็นไงกระดกไหม
นี่กระดกอยู่นี่
โอ้โหกระดกนะ
บางทีมองจากด้านในจะไม่เห็นนะครับในกระดกได้ไหมฮะ
ลงนะฮะแล้วคราวนี้ผมก็จะเปิดครับผมนี่ ระบบของเขาแล้วรางนะฮะสมบูรณ์เลยนะคุณผู้ชมนะฮะดูดิเป็นไงลื่นๆเลยนะฮะคุณผู้ชมครับทั้งเปิดแล้วก็ปิดครับ
ครับ
ใช้งานกันได้อย่างดีเยี่ยมนะฮะดูดิโหได้ตรงนี้แหละ
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวานะครับคนนั่งด้านหลังนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าแผงประตูเรียบร้อยมากนะครับดูดีมากนะครับสีดำนะครับไม่มีขาดเลย
ครับ ครับผม ครับผม
นะครับเดี๋ยวผมจะเทสระบบไฟฟ้าให้ดูนะครับ อ่ะลง ลื่นๆนะครับ ขึ้นครับ ไปทางฝั่งพี่เบนซ์บ้างครับ
ครับผมแผงประตูฝั่งด้านซ้ายมือผมนะคุณผู้ชมหนังสีดำของเขาเนี่ยตั้งแต่หัวจดเท้าจริงๆนะฮะอยู่ในสภาพที่บอกเลยว่าสมบูรณ์นะ
ครับ
ไม่ขาดและยังสวยอยู่นะคุณผู้ชมครับต่อมาก็ระบบไฟฟ้าสิฮะนี่ ลงอย่างลื่นนะคุณผู้ชมขึ้นก็อย่างไวนะฮะคุณผู้ชมครับอ่ะ
ครับ
มาต่อกันที่เบาะกันบ้างดีกว่านะฮะเบาะนั่งด้านหลังนะคุณผู้ชมครับผมยังเป็นเบาะเดิมๆของเขาจากโรงงานนะฮะคุณผู้ชมฮะลองดูนะฮะคุณผู้ชม
ครับ
ไม่มีแตกไม่มีขาดเช่นกันนะฮะอันนี้เป็นรอยยับย่นของหนังปกตินะฮะ
ใช่ครับ
ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะมันคือมันเป็นปกติของมันอยู่แล้วนะ
เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ผมกำลังจะบอกว่าเบาะทรงยังดีแล้วก็ไม่แตกไม่ขาดได้ทุกอย่างไม่มีล่นนะฮะคุณผู้ชมครับ
คือต้องบอกว่ารถคันนี้แทบจะไม่มีคนนั่งด้านหลังนะ
ใช่ครับเบาะ
ถ้าดูนะฮะดูจากเบาะนะ
สวยสมบูรณ์
ดูสิ
นะฮะคุณผู้ชมครับผมแล้วก็พนักพิงทุกอย่างนะเรียบร้อยดีนะครับคุณผู้ชมตรงกลางของเขาก็ยังมีนี่ที่เท้าแขนอันใหญ่ๆนะนั่งและเท้าแขนได้สบายมากนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ ถึงช่วงทดลองขับจริงนะครับตอนนี้ผมกับพี่เบนซ์นะครับก็นั่งกันอยู่ในเจ้า BMW E36 คันนี้
ครับ
นะครับ
ใช่แล้ว
ให้คุณผู้ชมได้ดูภายในกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
สวยงามฮะ
เห็นไหมฮะ ภายในเธอสวยงามนะครับ
ใช่ครับ
นี่ดูกัน นะครับ จัดไปให้คุณผู้ชมได้ดูสักหนึ่ง step ซิพี่เบนซ์
ได้เลยฮะ
โอ้ยโอ้ยเอางี้เลยโอ้
โอ้ดูขึ้นดิ
นี่คุณนี่เหมือนจะโหดกว่าน้องอุ้มอีกนะเนี่ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ยมันเว้ย
ย นี่ M44 นะดูสิดูสิ
โอ้ ย สนุก
ได้ว่ะ
คือต้องบอกว่า มันเหยียบตามเท้าอ่ะ
ใช่
ตามเท้าเลยนะตามเท้าจริงๆนะ
คือมันไม่ต้องมานั่งรอหรืออืดแบบ M40
คือขับดีมาก
ได้
เขาเหยียบปุ๊บมันพุ่งปุ๊ดโอ้โห
ไปเลยอ่ะ
ขนลุกเลยจริงๆว่ะโอ้โหชอบชอบชอบ แล้วก็ต้องบอกว่ากำลังเครื่องเนี่ยดีแน่นอน
ครับ
นะฮะจากที่เห็นสภาพเครื่องแล้วแม่งใหม่อ่ะเครื่องอ่ะทุกอย่างเลยใสเลยนะ
ครับ ครับ
ดีแน่นอนผมให้ 95% เลยนะเครื่อง
ครับ
ต่อเกียร์เมื่อกี้ไม่รู้สึกเลยนะเวลามันเปลี่ยนเกียร์ปื๊ดปื๊ดปื๊ดไหลนิ่มเลยทุกอย่างนะคุณผู้ชม
ครับ ครับ
แล้วก็ มาถึงช่วงล่างช่วงล่างก็ไม่มีอะไร กำลังมัน
คือช่วงล่างต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันจะไม่ได้นิ่มนวลขนาดนั้น
ใช่
เอาพูดถึงลักษณะของคนนั่งนะตอนนี้นะ
ใช่ครับ
ก็คือรถเนี่ยมันเปลี่ยนล้อมาจัด fitment มาแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดเนี่ยจ้ำคอสะพานดูดิ
มันจัด fitment มาใช่ นะเหยียบส่งด้วยเอาเหยียบส่งด้วย
ไม่ได้ติดซุ้มนะเห็นไหมอย่าเหยียบส่งเลยนะ ไม่ได้ติดซุ้มนะไม่ได้แอดนะ
ใช่คือต้องบอกว่าช่วงล่างผมถือว่ามันกระด้างนิดเดียวนะเนื่องจากว่ารถจัด
ใช่
fitment ยางบางล้อใหญ่นะฮะเปลี่ยนโช้คมา
ครับ
แต่มันไม่ได้กระด้างนะ
ครับ
แล้วก็การเกาะถนนเนี่ยดีแน่นอน
ใช่ใช่
นะฮะดีมากนะ
ก่อดี
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้ผมเหยียบส่งขึ้นสะพานลงสะพานเนี่ยนิ่งๆเลย
ครับ
นิ่งๆเลยไม่ต้องมาทำอะไรเลยไม่มีเสียงดังกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรเลย
ครับ
แอร์ทุกอย่างเย็น
แอร์เย็นนะครับคุ้มค่าแน่นอนผมบอกเลยนะไม่ต้องไปแต่งต่อแล้วเอาแค่นี้พอแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ฮะ
แต่งสวยกำลังดีเขาเรียกว่าแต่งแบบบางๆนะครับ
ครบเลย แบบนี้
ใครไม่ทันผมเสียใจจริงเลยคันนี้เปิดซะหน่อยสิ
ใช่ฮะ สักหน่อยฮะสักหน่อย
แดดตอนเที่ยงมันเป็นยังไง
รับแดดสักหน่อยฮะ
รับแดดหน่อย
<laughs> เป็นไง
โอ้โห
โปร่งใสเลยอันนี้นะฮะโอ้โห
แดดเป็น HD เลยนะครับตอนนี้ ซื้อให้ทันโทรให้ทันจองให้ทันช้าอดห้ามโวยเด็ดขาดผมบอกเลยนะว่า M44 หายากและมีซันรูฟอีกยิ่งหายากไปใหญ่
ใช่ ใช่ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเจ้า BMW Series 3 E36
ครับ
M44 คันนี้ผมจะย้ำกับคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งว่ารถคันนี้ได้ความ
ครับผม
rare item ตรงไหน 1 ก็คือซันรูฟ
ใช่ฮะ
2 นั่นก็คือเครื่อง M44 ตอนนี้ซึ่งต้องบอกกับคุณผู้ชมว่าเมื่อกระแสของ
ครับผม
BMW Z3
อ่า
ตัวรถเนี่ยราคาขึ้น
ครับ
ตัวเครื่องราคาก็ขึ้นเช่นกัน
ใช่ฮะ
แต่มันดันมาอยู่ในคันนี้
นั่นแหละครับ
นะครับวันนี้เมกะโมโตนะครับจัดให้ออปชั่นทั้งหมดพร้อมของแต่งทั้งหมดอยู่ในราคา 189,000 บาทเท่านั้น
ครับผม
เช็คราคาให้ดีก่อน
อ่า
ถ้ามีซันรูฟกับเครื่องตัวนี้เนี่ยราคาในตลาดอยู่เท่าไหร่
ครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมกะโมโตครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ